สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พี่อิง มันเป็นวันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ พี่อิงก็เลยมาหาซื้อของ เป็นของใช้ที่แบบเขามาขายราคาถูก ตรงนี้เขาสิเอิ้นว่าคาร์บูทเซลล์นะคะ เป็นบ้านเฮา ถ้าบ้านเฮาเขาก็สิเอิ้นว่าเปิดท้ายขายของนะคะ แต่ว่าพี่อิงมาอัน เนี่ย คล้ายๆ กันกับบ้านเฮาล่ะค่ะ เขาก็สิมีล็อก ล็อกที่ขายของเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล็อกขายของแบบนี้ค่ะ ย่าง เนี่ย ขายของแบบนี้ค่ะ พี่น้องค่ะ ก็สิเป็นลักษณะนี้ล่ะ เนาะ แล้วก็แต่ละล็อกแต่ละล็อกเขาก็สิเอาของเก่าที่เขาเคยขาย ที่เขาเคยใช้นะคะ มาขาย แล้ววันนี้พี่อิงย่างไปช้าๆ เด้อพี่น้องเด้อ สิให้เจ้าเห็นช้าๆ นะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านข้าง เห็นบ่ค่ะ ย่างไปช้าๆ นำกันนะพี่น้องเนาะ อันสินค้าที่เขาเอามาขายมื้อนี้ โอ้ย พี่อิงรู้สึกว่าพี่อิงสิฮ้อนจักหน่อยนึงนะคะ เพราะว่า <laughs> อากาศมันเริ่มฮ้อน อันจากหนาวๆ ที่พี่อิงมากะเป็นสีหนาวๆ เด้อพี่น้อง บัดทีนี้มันเริ่มอากาศเย็น อากาศเย็นแต่เช้า บัดนี้สินค้าที่เขามาขายก็สิเป็นลักษณะนี้เด้อพี่น้องเด้อ นะคะ เห็นบ่ มีทั้งของใช้ของจิปาถะค่ะ อันที่พี่อิงมาย่างเบิ่งนี่นะคะ พี่อิงมาย่างเบิ่งเนี่ย พี่อิงอยากได้ขาตั้งกล้อง แต่ว่าขาตั้งกล้องที่พี่อิงเห็นแล้วนั่น มันผัดใหญ่โพด มันเป็นขาตั้งกล้องแบบว่าต้องกล้องมืออาชีพนะคะ พี่อิงก็เลยบ่เอา เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เสื้อผงเสื้อผ้านะคะ เขาเอามาขาย มีอยู่ประมาณจักหกล็อกนี่แหละค่ะ สินค้าที่เขามาขายจิปาถะพี่น้องค่ะ นะคะ จิปาถะเลยค่ะ ของซูวินงซูวิเนียร์ ของใช้เล่นๆ นะคะ พี่อิงย่างให้เบิ่งเด้อ ซูมให้เบิ่งนะคะ นี่ค่ะ ของส่งของใช้สำหรับที่เขาใช้แล้วเนาะ คือเว้าถึงเนาะพี่น้องเนาะ กะสิประมาณว่า เป็นเปิดท้ายขายของอยู่บ้านเฮาล่ะค่ะ นะคะ ที่พี่อิงสิพามาเบิ่งนี่คือเปิดท้ายขายของอยู่บ้านเฮานี่จั่งซี้ อย่างพวกหนังสงหนังสือจั่งซี้เด้อพี่น้อง นี่เด้อ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เขาก็สิเอามาขายของใดที่เขาบ่ใช้แล้วเนาะ คือกันกับบ้านเฮาล่ะค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ อันใดที่บ่ใช้ก็เก็บออกมาขาย เพราะว่าอันแล้วก็สิมีบูธต่างๆ นอกจากว่า บูธขายสินค้าแล้วนะคะ แต่ตรงนี้เขาอำนวยความสะดวกอย่างดีเด้อพี่น้อง เขาสิมาเช่าพื้นที่ตรงนี้เลยนะคะ คาร์บูทเซลตรงนี้นะคะ คาร์บูทเซลตรงนี้ เป็นคาร์บูทเซลที่ใหญ่ที่สุดอยู่ในอัน area ที่เฮาอยู่นี่นะคะ เป็นคาร์บูทเซลของ
Yeah.
ทางเมืองของพวกพี่อิงน่ะ ทางใต้นะคะ Ashley อัน Ashley Heath คาร์บูทเซลเนี่ย ตรงเนี้ยนะคะ เป็นคาร์บูทเซลที่ใหญ่ที่สุด นี่ล่ะพี่น้อง พามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ พามาเบิ่งกัน ให้ได้เบิ่งว่า เอ้ย ฝรั่งเขามีอิหยังแตกต่างจากเฮาบ่ หรือว่าชาวต่างชาติเขาเฮ็ดอิหยังที่เป็นไลฟ์สไตล์ของเขา แตกต่างจากเฮาบ่นะคะ ตรงนี้ก็สิมีทั้งนะคะ ของวางขาย มีร้านขายต้นหมอกต้นไม้นะคะ มีพวกขายแก้วถ้วยชามเสื้อผ้า <laughs> ของแตกแหกโกเนาะพี่น้องเนาะ จั่งซี้ค่ะ เห็นแก้วจั่งซี้เด้อนี่ เห็นบ่คะ แก้วนะคะ เสื้อผ้านะคะ มีเยอะแยะมากมายเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ย่างไปเบิ่งอีกหม่องมุมหนึ่งค่ะนะคะ หม่องมุมหนึ่งก็แล้วกันพี่น้อง ห้องนงห้องน้ำอย่างดี เพราะว่าคนที่เขามาจัดตรงนี้นะคะ เขาสิจัดสถานที่ให้เฮาเนี่ย เป็น เขาเอิ้นอิหยังอะ เป็นที่จอดรถนะคะ เป็นที่จอดรถ เป็นบูธขายของ ถ้าเจ้าอีเอาของมาขาย เจ้าก็มาเสียค่าขายของพี่น้อง แล้วก็มีสำหรับห้องนงห้องน้ำ มีที่ขายอาหารนะคะ บูธขายอาหารแบบนี้ ใหญ่มากๆ เลยนะคะ คาร์บูทเซลตรงนี้ ถือว่าใหญ่สำหรับอยู่ทางภาคใต้เนาะค่ะเนาะ เนี่ย พี่อิงให้เบิ่งค่ะ พี่อิงย่างให้เบิ่งแบบนี้เนาะ พี่น้องค่ะ นี่ เห็นบ่ ไปนำกันค่ะ ไปนำกัน ไปนำกัน เห็นบ่ เดี๋ยวพี่อิงพาย่างทางนี้เนาะ มันได้จักหน่อย อัน นี่ ย่างไปค่ะ เห็นบ่ ของขายหลายค่ะพี่น้อง ของขายหลาย มีเทิงถ้วยเทิงชาม เสื้อผงเสื้อผ้านะคะ เยอะแยะมากมาย แล้วก็ท้องฟ้ามื้อนี้ ท้องฟ้าสดใสมากเลยค่ะ เดี๋ยวจั่งใดเนาะค่ะเนาะ พี่น้องค่ะ พี่อิงก็สิมาถ่ายให้เบิ่งอีกนะคะว่า ความลักษณะของคาร์บูทเซลอยู่ทางนี้เป็นจั่งใดแน่เนาะค่ะเนาะ พี่น้องค่ะ เนี่ย ของส่งของใช้ ของส่งของใช้พุ้นน่ะ เด้อ พี่อิงก็สิพยายามบ่ถ่ายให้เจอหน้าผู้คนมากมายเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าให้พวกเจ้าเบิ่งข้างหลังค่ะ ฮัลโหลค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ เอาล่ะค่ะ แค่คลิปนี้พี่อิงก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งใด๋เฮามาเบิ่งกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ